สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิวต่อจากเมื่อวานกันเลยนะครับผมเมื่อวานก็ทำการรีวิวตัวละคร Nick Fury Tier สามไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาทำการขึ้น Nick Fury Tier สี่ กันเลยนะครับผม ไปลองดูนะครับผมว่าเราจะใช้ทรัพยากรในการขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็มีคาร์โมเดียม สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็โซฟอร์ไทนะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอา Soul for Thai เป็นหลักแล้วกันนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วกันเนาะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดกันเลยนะครับ สิบสาม เยอะอยู่นะหกโอเคสวยเลยนะครับผมสิบห้าโอเค ขออืมยี่สิบสองขอหลักหนึ่งได้ไหมสามสิบสามนี่จัดเต็มเลยเหรอลูกพี่ สามสิบสามนี่คือเต็มเหนียวผมเลยนะนะ โอเคนะครับผมไปกันต่อนะครับผมหกนะครับ สิบสองนะครับ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับผมลงมาลงมาสิบเก้าโอเคได้อยู่นะครับผมพอได้อยู่นะ ตัวต่อไปนะครับผมเป็นเข็มขัดแล้วกันนะครับ อ่ะแปดนะครับสี่สวยเลยชิ้นนี้สวยเลยสิบสามสวยนะครับผมลงมาลงมา สิบเก้าโอเคได้อยู่นะครับผมลงโอเคสองสวยจัดนะครับผมชิ้นนี้ โอเคไปต่อชิ้นที่สี่นะครับผม เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับ สิบห้าสวยนะฮะ สิบสวยใหญ่เอาอีกเอาอีกทีนึงสามสิบเอ็ดเลยเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่อ่ะมันให้อัปเกรด skill ก่อนโอเคเดี๋ยวไปอัปเกรด skill กันต่อเลยนะครับผมนะ ตัว skill นี่คือจริงๆตัว Life Seed ของเราเนี่ยมันเหลือใช้อยู่แล้วนะครับเพราะผมทำการลง World Boss Legend ทุกวันนะครับผมตัว Life Seed ก็เลยไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผม สองหมื่น กว่าจริงๆไม่แน่ใจว่าอัพทุกตัวได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะค่อยๆไปทยอยอัพดูนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้นะครับผมก็ทำการ เตรียมพร้อมขึ้น tier สี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับผมเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ใช้ไป สามพัน กว่าๆนะครับผมแล้วก็อีก หนึ่งพันห้าร้อย ที่เราจะใช้ไปตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ไปแล้วก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับผมกับจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ก็คือ ห้าพันสองร้อย นะครับผมต่อการทำ tier สี่ หนึ่งตัวนะครับผมโอเค Nick Fury ขึ้น tier สี่ไปเลย เนี่ยยิงอัลตรอนนะครับผมแล้วก็เตะมันทิ้งซะ เดินมาแบบหล่อๆนะครับผม Director of Shield โอเค ขึ้นเป็น tier สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมจุดประสงค์ในการขึ้น tier สี่ของผมตอนนี้นะครับผมก็เพื่อมาเป็น support ในการลง World Boss Legend Plus นะครับผมที่ผมกำลังไต่อยู่นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการ test ตัว skill ให้นะครับผมว่าตัว tier สี่ของตัว Nick Fury มันแรงขึ้นหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นเราก็ใส่ Striker ไปก่อนเลยนะครับถ้าเกิดเราใส่ Striker ถูกสาย tier สี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่ม all attack นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับผมแล้วก็เพิ่ม active buff นะครับผมเพิ่ม effect มันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองด่านแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองด่านเดิมนะครับผม Dark Phoenix นะครับผมชั้น สามสิบเก้า นะครับผมโดยใช้ทีมเดิมตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมอ่ะ Striker ก็เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานนะครับผมเหลือเวลาเพียงแค่ สิบ กว่าวิเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูตอนนี้ว่าตัว Nick Fury ของเรานะครับผมจะจบได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่า damage แรงขึ้นเยอะนะ แต่ก็อย่างว่าเนาะมัน tier สี่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน ไปไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบ วินะครับผมเหลือ สามสิบเก้า หลอดนะ ขอให้มันเข้าเฟสสองก่อนเลย ตอนนี้ไปโอเค เข้าเฟสสองก่อนหนึ่งนาทีนะครับผมโอเค ก็ยังชั่วนะครับ ยังถือว่ามันเร็วขึ้นมาอยู่นะ อ่า โอเค ไปมาลุยเฟสสองกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ skill tier สามไปใช้เป็นตัว skill เปิดแล้วกันนะครับผมเผื่อมันจะรีด damage ออกมาได้มากกว่านะ เฮ้ย แรงแรงแรงอืม ไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงๆ ถ้าเกิดทันเนี่ยคือ มันจะได้พอเราจบออกมาจากตัวนี้ปุ๊บเราได้ตีเฟสสามเลยนะครับ แบบนี้เราก็จะได้ตีแค่ loop เดียวนะ แต่จริงๆอ่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดเราไม่กดพลาดนะครับผมคือได้แน่นอนนะครับผมเร็วขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่โอเค เหลือแค่สี่หลอดนะครับสองหลอดสุดท้ายนะครับผมกับสองนาทีครึ่งนะ จบนะครับผมใช้เวลาไปสองนาทีสามสิบสองวินาทีนะครับผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างเร็วขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับผมสองนาทีเลยนะแต่ก็อย่างว่านะครับผมนี่เป็นการลง Dark Phoenix ชั้น สามสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ Dark Phoenix ที่ผมเริ่มตึงๆนะครับผมจริงๆมันยังไม่ตึงด้วยซ้ำชั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับผมผมลงสูงสุดตอนนี้อยู่ชั้น เจ็ดสิบสี่ นะครับโดยใช้เป็นตัวนี้ทีมนี้ในการลงนะครับผมมี support สองตัวมี leader นะครับผมไซล็อกก็ค่อนข้างลงสบายนะครับผมแล้วก็พอมันเป็นด่าน เจ็ดสิบห้า ตัวนี้นี่คือพอมันเป็นวายร้ายสีแดงนะครับผมตัวที่มันจะตีได้ตัวเดียวมีอยู่ สองสาม ตัวนะครับผมก็ตอนนี้มี Winter Soldier นะครับผมฮักแล้วก็มี Doc Ock นะครับผมมีเนมอร์มีกัปตันอเมริกาด้วยใช่นะครับผมมีตัวอะไรนะ Carnage กับตัว Apocalypse ด้วยนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่จริงๆคือมันเป็นสาย พี วี พี นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ ตัวฮักนะครับผมกับตัว Doc Ock นะครับผมที่พอทำ damage ได้บ้าง แต่เท่าที่ผมลองเล่นมาแล้วนะครับผมมันไม่สามารถจบด่านนี้ได้นะครับ ก็คือผมก็เลยยังติดอยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วชั้น เจ็ดสิบสี่ นี่ก็คือยังง่ายอยู่นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองตัว World Boss Legend Plus แล้วกันนะครับผมว่ามันจะสามารถลงด่านไหนได้บ้างนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเป็นเอ่อ Corvus แล้วก็ Proxima ด่าน ยี่สิบเก้า กันนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้มาเป็น leader ของตัวเองพร้อมทั้งเป็น sup ให้ตัวเองด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมด่านนี้นะผมใช้ทอลงนะครับผมเป็นยูนิฟอร์มเก่าด้วยนะ ก็จบไปได้ในเวลาประมาณเกือบเกือบสี่นาทีนะครับผมโดยที่ไม่มี support นะครับผมก่อนที่ผมจะใช้ Nick Fury เป็น lead เนี่ยผมใช้ตัว Gladiator เป็น lead มาก่อนนะครับผมฉะนั้นก็จะมี leader ให้แต่ไม่มี support นะครับ ทีนี้เราใช้เป็น Nick Fury lead นะครับผมพร้อมกับทำการ sup ให้กับตัวเองแล้วนะครับ แต่ว่าจบไม่จบอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดู damage ของ Nick Fury Uniform Secret Avengers กันนะครับ loop แรกนะครับผมทำไปได้ไม่ถึงหนึ่งหลอดนะฮะอ่า loop ที่สองได้มาอีกหลอดกว่าๆเกือบเกือบสองหลอดอ่ะอ่าโอเค สวยอยู่นะครับผมสอง loop สองหลอดนะครับ รอมาว่าปุ๊บไป อืมเหมือนผมจะยิง tier สามไปผิดจุดนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองดูเอ่อ damage รวมๆแล้วกันนะครับ ไปอ๋อยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเป้านะครับ จริงๆ ยังไม่ถึงเกณฑ์นะ ดูแบบนี้ก็รู้แล้วนะครับผมว่าไม่สามารถจบ World Boss Legend Plus ตัวนี้ได้นะครับ อืมหนึ่งนาทีลดไปได้แปดหลอดนะครับผมก็ต่ำกว่าเกณฑ์ไปสี่หลอดนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันยังเป็นตัวที่คุ้มค่าในการปั้นอยู่นะครับ ที่แน่ๆส่งผลให้กับตัวทอของผมเนี่ย จบบอสตัวนี้เร็วขึ้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองดู สิบสอง หลอดว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ จะได้รู้ว่าถ้าเกิด Nick Nick Fury ลงด้วยตัวเองเนี่ย จะใช้เวลานานเท่าไหร่ โอเค หนึ่งนาทียี่สิบสี่ วินาทีนะครับผมถึงจะสามารถจบนะครับผมหนึ่งเรียกว่าไงอ่ะหนึ่งในห้าของเลือดของบอสได้นะครับ ก็ต้องเอาไปคูณนะครับผมคูณห้าก็จะตกไปที่หกนาทีกว่าๆนะครับผมถึงจะสามารถตีบอสด่านนี้จบเองได้นะครับ ถือว่าไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับผมเวลาไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับผมว่า ห้า นาทีจะจบได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ทำไปได้ สิบแปด หลอดแล้วนะครับผม Magik ก็ทำได้ สิบแปด หลอดเหมือนกันจาก ห้า นาทีเลยนะ Nick Fury ทำไปได้ อ่า สิบแปด หลอดนะครับผมใน สอง นาทีก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับผมตามที่ผมบอกไปนะครับ มา สี่สิบ หลอดสุดท้ายนะครับ ลองอัดเต็มที่เลย ตายไม่เป็นไร สามสิบแปด แล้ว มา โอเคนะครับผมก็ค่อนข้างเวลาเหมือนเดิมนะครับผม ใช้เวลาประมาณ หนึ่งนาทียี่สิบ ในการทำ สิบสอง หลอดนะครับผมเมื่อกี้ก็ เอ่อ มาร์ค สองนาทีสี่สิบ นะครับผมทำไปได้อีก สิบสอง หลอดนะครับผมเหลือ สามสิบหก หลอด ก็ค่อนข้างจะตรง mark นะครับผม หนึ่งนาทียี่สิบ ต่อ สิบสอง หลอด ก็ ช้า ช้าไปนะครับผมช้าไป ยี่สิบ วิต่อ ทุกๆ สิบสอง หลอดนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage เองไม่ได้แล้วกันนะครับผม แต่เป็น support ที่มีประโยชน์แน่นอนนะครับ มา สามสิบ หลอดสุดท้ายนะครับผมครึ่งหนึ่งตอน หนึ่งนาทีสามสิบแปด นะครับ อย่างน้อยๆผมว่ามันก็คุ้มค่ากว่าตัว Magik ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ Magik ตอนนี้กลายเป็นตัวที่ผมแบบเสียดายมากๆเลยนะ เสียทรัพยากรในการปั้นที่สุดเลย นะครับ เอ้ย ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ ยี่สิบสี่ หลอดแล้วนะครับ มาร์คต่อไป ก็น่าจะจบที่นั่นแหละนะครับผม หนึ่งนาทีพอดีนะครับผมจะได้ ยี่สิบสี่ หลอด นั่นแหละนะครับผม เกือบๆนะครับผม อันนี้เร็วขึ้นมานิดนึง ก็ตามนี้นะครับผมนะ สิบสอง หลอดในทุกๆ หนึ่งนาทียี่สิบ นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้น เพียงแต่ไม่สามารถจบเองได้นะครับ ไป เดี๋ยวลงให้จบ ห้า นาทีกันเลย ตายเรียบร้อยนะครับผม เหลือ ยี่สิบ วิสุดท้ายนะครับผม โอเคนะครับผมก็ตามนี้นะครับ ช้าไปกว่าตัวละคร อ่า อย่างเช่นทอนะครับผมประมาณ ยี่สิบ วิเลยนะครับผม แต่ก็อย่าลืมนะครับผมตัวนั้นมัน ไม่มี อ่า ตัวทอนะครับผมไม่มี ไม่มี ไม่มีซับนะครับผม แต่ว่า Nick Fury ได้ซับตัวเองมาแล้วนะ แต่ก็ทำให้ทอตีแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมลองสังเกตดูนะเมื่อกี้ผมเหลือแค่ไม่กี่วิเอง สามารถทำเลือดบอลลดได้ประมาณเกือบสิบหลอดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไหลมากเลยนะครับผม damage ของทอไหลขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นการจบนะครับผมการลง World Boss ของตัว Nick Fury แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเราจะจบเองได้นะครับผมหกสิบหลอดเราก็จะใช้เวลาไปหกนาทีแล้วก็อีกเท่าไหร่นะสี่สิบวิเนาะนะครับก็ใช้เวลานานกว่าตัวปกติอยู่หนึ่งนาทีสี่สิบนะครับสรุปนะครับผมตัว Nick Fury นะครับผมก็เป็นตัวละคร support นะครับผมที่สามารถขึ้น tier สี่ได้สามารถทำ damage นะครับผมช่วยตัวละครหลักของเราได้นะครับผมหากเกิดข้อผิดพลาดตัวละครหลักใกล้ตายแบบอาจจะเหลือประมาณห้าหลอดสุดท้ายแล้วเรามีเวลาเหลือเฟืออะไรเงี้ยคือ Nick Fury พอทำ damage ในส่วนนั้นได้อยู่นะครับแล้วก็ใครที่จะปั้นตัว Nick Fury นะครับผมขึ้นเป็น tier สามนะครับผมหรือแม้กระทั่ง tier สี่ตัวนี้ผมก็บอกว่ามันค่อนข้างก็คุ้มค่านะครับผมสำหรับคนที่ลง World Boss Legend นะครับส่วนใครที่เอาไปลงแค่ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล อะไรพวกนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องขึ้นก็ได้นะนะครับผมเป็น tier สามก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ ตัวละคร Nick Fury นะครับผมนะตัวต่อไปนี้ผมก็คงถอดเกียร์ม่วงออกนะครับผมม่วง Mighty เนี่ยคงถอดออกแล้วก็คงไปใส่ sup เป็นแบบเต็มตัวนะครับผมแล้วก็เอาไว้เป็น support ในการลง World Boss Legend Plus เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ขอจบการรีวิว Nick Fury Tier สี่แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมานะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นนะครับผมว่า Nick Fury นะน่าปั้นหรือเปล่ายังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับผมในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ